สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาเจอกันอีกแล้วนะวันนี้นะป้าเบญจกายก็มีภาพนะคะบรรยากาศของการส่งงานนะคะเป็นธรรมจักรนะคะ2อันนะคะขนาดนะคะขนาดความกว้างนะคะของธรรมจักรก็คือ 1.20 เมตรนะคะเป็นธรรมจักรหัวเสาซุ้มประตูวัดนะคะวัดหัวดงตำบลคลองเกตอำเภอโคกสำโรงนะจังหวัดลพบุรีนะคะวัดนี้นะคะห่างจากบ้านป้าเบญจกายไม่กี่กิโลนะคะถือว่าเป็นการทำงานที่สบายๆนะชิลๆนะแล้วก็ ท่านเจ้าอาวาสนะคือพระอาจารย์นพดลมีความเมตตานะกับทีมงานมากนะคะแล้วก็วันนี้ไม่กดดันเลยนะคะพิธีเรียบง่ายนะคะแล้วก็ ติดตั้งเสร็จหรือประดิษฐานเสร็จนะคะเวลา 9:39 น.นะคะหลังจากประดิษฐานเสร็จแล้วป้าเบญจกายก็นะคะ ได้เลี้ยงเพลพระในคราวเดียวกันเลยนะคะแล้วก็นำภาพบรรยากาศของงานวันนี้นะคะมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาตามอัธยาศัยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะไปเลยค่ะ ภาพที่เห็นตอนนี้นะคะก็คือท่านเจ้าอาวาสนะพระอาจารย์นพดลนะแล้วก็ พ่อแม่ครูอาจารย์นะคะ กำลังนะที่จะ เจิมนะคะเจิมก่อนที่จะนำธรรมจักรขึ้นประดิษฐานนะคะ อันนี้เป็นภาพก่อนประดิษฐานนะคะ ก็จะพิธี เรียบง่ายนะคะ อันนี้พระอาจารย์นพดลนะคะท่านเจ้าอาวาสนะคะรูปนี้นะคะก็กำลัง อธิษฐานจิตนะอธิษฐานจิตแล้วก็ พรมน้ำนะคะพรมน้ำมนต์นะคะ เอาฤกษ์เอาชัยนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นพิธีที่ เรียบง่ายนะคะพิธีเรียบง่าย ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะคะเพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็มีเมตตามากนะมีเมตตากับทางร้านมากนะตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่นำธรรมจักรนะขึ้นประดิษฐานแล้วนะคะ ขนาดธรรมจักรนะความกว้าง 1.20 เมตรนะคะนี่ขนาด 1.20 เมตรนะก็ยัง เคน3 ตันก็เกือบจะเอาไม่ไหวนะคะเพราะว่าต้องยืดแขนขึ้นไปนะเกือบสุดเลยนะคะ บรรยากาศนะญาติโยม มากันเยอะทีเดียวนะคะไม่ใช่น้อยเลยนะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเลือกตั้งนะคะเลือกตั้งของ ตำบลคลองเกตด้วยนะเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านก็จะมีญาติโยมมากันเยอะนะแต่ว่าญาติโยมกลุ่มนี้ก็คือมาร่วมงานนะร่วมงาน ยกธรรมจักรหัวเสานะธรรมจักรหัวเสาซุ้มประตูวัดหัวดงนะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะก็ เรียบง่ายนะคะบรรยากาศเรียบง่าย ตอนนี้นะก็ยกแล้วนะคะยกธรรมจักรแล้วนะคะ ยกแล้ว พระคุณเจ้าก็สวดชยันโตนะคะ พระอาจารย์นพดลนะที่อยู่รูปแรกนะคะ รูปแรกที่ถือพวงมาลัยนะคะก็เป็นท่านเจ้าอาวาสนะคะ สวดชยันโตระหว่างธรรมจักรนะคะขึ้นประดิษฐานที่หัวเสาซุ้มประตูวัดนะคะ มีพระมาร่วมชยันโต5รูปนะคะ5รูป ตอนนี้ก็ถึงยอดแล้วนะคะถึงยอดเสาซุ้มประตูแล้วนะคะ ก็จะ ค่อยๆประคองนะคะค่อยๆประคองวันนี้เช้าวันนี้ไม่ค่อยร้อนนะคะ เพราะว่าเรา ประดิษฐานช่วงเช้านะคะ9 โมงก็เริ่มเลยนะคะ อากาศกำลังดีไม่ร้อนมากนะคะ ไม่ร้อนมาก ลูกน้องป้าเบญจกายก็ขึ้นไปเคลียร์นะคะขึ้นไปเคลียร์จุดที่จะประดิษฐานนะมีการเทปูนกาวนะเพื่อที่จะยึดงานนะให้เรียบร้อยนะคะอันนี้เป็นภาพมุมไกลนะคะจะเห็นภาพการทำงานของร้านนะคะ ญาติโยมก็จับสายสิญจน์นะคะจับสายสิญจน์ที่จะ ร่วมน้อมจิตน้อมใจนะคะ ประดิษฐานธรรมจักรคู่นะคะ ธรรมจักรคู่หัวเสาของวัดหัวดงนะคะตำบลคลองเกต อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ ญาติโยมมากันเยอะทีเดียวค่ะตอนแรกคิดว่า ญาติโยมจะมาน้อยนะกะว่าจะมา ป้าเบญจกายคิดว่าน่าจะมา 3-4 คนเห็นพระอาจารย์นพดลนะท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ได้เชิญโยมมากไม่ได้บอกโยมมากนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะญาติโยมทราบข่าวก็มากันเยอะทีเดียวเลยนะคะ มากันเยอะทีเดียวเลย ตอนนี้ก็กำลังจัดนะคะกำลังจัด ให้ธรรมจักรอยู่ในแนวฉากนะคะ ในแนวตรงนะคะ ท่านเจ้าอาวาสก็ลุ้นนะคะลุ้นที่จะให้งานสำเร็จเรียบร้อยสวยงามนะคะก็ยืนลุ้นอธิษฐานจิตอยู่ด้านล่างนะอันนี้เป็นภาพมุมไกลนะคะ เป็นภาพมุมไกลที่ป้าเบญจกายเดินมาด้านหลังนะแล้วก็ถ่ายภาพมุมไกลให้ทุกท่านได้เห็นนะคะได้เห็นการทำงานของป้าเบญจกายและทีมงานนะคะ ตอนนี้ช่วงประดิษฐานต้องปิดถนนนะคะ ปิดถนนแล้วก็ให้ญาติโยม วิ่งเข้าอีกทางหนึ่งนะคะปกติตรงนี้จะเป็นที่รถไถนะรถไถแล้วก็ รถ ขน เขาเรียกว่าอะไร ขน เป็นการทำไร่นะคนจะทำไร่กันเยอะนะคะแล้วก็ในภาพตอนนี้นะพระอาจารย์นพดลนะคะก็ทำให้กำลังใจญาติโยมด้วยการอธิษฐานจิตนะแล้วก็พรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลของญาติโยมนะคะ ก็ญาติโยมก็วิ่งมาให้ท่านบางคนก็อยู่ไกลๆนะคะอันนี้ด้านหลังนะเป็นโยมพ่อนะเสื้อสีม่วงนี่เป็นโยมพ่อของพระอาจารย์นพดลนะคะ ก็พรมน้ำมนต์กันนะคะ ญาติโยมก็นะ ให้ ท่านเจ้าอาวาสประพรมน้ำมนต์นะคะ เพื่อขวัญและกำลังใจนะคะ ในการดำรงชีวิตนะคะแล้วก็ถือว่าได้รับบุญเต็มที่จากการ ยกนะยกธรรมจักรนะในวันนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นป้าเบญจกายก็นะถือโอกาสนะถวายภัตตาหารเพลนะแด่พระสงฆ์นะคะ5รูปนะคะแด่พระสงฆ์5รูปในคราวเดียวกันเลยนะนั่นคือได้ทำงานด้วยนะแล้วก็ได้ ทำบุญนะในคราวเดียวกันเลยนะได้เลี้ยงพระสงฆ์นะทั้งหมด5รูปนะก็ นำภาพมาให้ทุกท่านนะได้อนุโมทนากันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณที่ฟังจนจบค่ะสวัสดีค่ะ